5 ขั้นตอนสร้างธุรกิจหลักล้านออนไลน์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามือระดับโลกเขาวางระบบคิดยังไง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมโค้ชต้นพิทักษ์ AI รายละเอียดของตัวการสร้างเม็ดเงินแบบอัตโนมัตินะครับสำหรับช่อง Automate Income นะครับเป็นเทคโนโลยีเป็นความรู้นะครับที่เราต้อง นำมาปรับประยุกต์นะครับแล้วก็ฝึกทักษะตัวนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับแล้วก็ท่านใหม่ๆที่เข้ามารับฟังรับชมช่องนี้นะครับเป็นช่องที่ เราให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างธุรกิจออนไลน์ทำเงินออนไลน์ทำยังไงในยุคต่อไปนี่ ที่เรากำลังจะมี เทคโนโลยีเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับว่าจะทำยังไงในการที่จะสร้าง เงินออกมาจากระบบออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับแล้วก็ทักษะต่างๆที่เราต้องมีความรู้ใหม่ๆที่เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนการตลาดรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องนำมาปรับประยุกต์ใช้ตรงนี้นะครับเป็นสาเหตุที่เราจำเป็นในการที่จะปรับตัวเองเพื่อให้สอดรับกับยุคอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนำมาซึ่งผลลัพธ์เม็ดเงินที่จะเปลี่ยนแปลง หลายๆท่านตอนนี้นะครับที่เผชิญอยู่กับ ภาวะเศรษฐกิจต่างๆแล้วก็ วิกฤตต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาหลายด้านนะครับวิธีการที่จะทำให้เราผ่านตรงนั้นไปให้ได้ก็คือการที่เรามีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ฝึกทักษะตัวเองนะครับในการที่ลงมือทำนะครับเมื่อเรามีความรู้แล้วต้องลงมือทำนะครับแล้วลงมือทำแล้วเนี่ยมันจะเจออุปสรรคเป็นระยะระยะมาท้าทายเราว่าเอาจริงไหมนะครับและเราจะ ทำมันจริงๆไหมหรือทำแบบเล่นๆนะครับถ้าหากทำจริงๆนะครับผลลัพธ์เม็ดเงินมันก็ออกมาจริงๆนะครับหากทำเป็นแค่เล่นๆนะครับผลลัพธ์มันก็จะเป็นไปตามที่เรา ให้ ความสำคัญหรือลงมือกระทำนะครับเอาละวิธีการในการที่จะ ทำให้เกิดธุรกิจหลักล้านขึ้นมาบนโลกออนไลน์สำคัญมากๆเลยนะครับต้องมีลำดับ ขั้นตอนคิดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เห็นตัวแมปนะครับความคิดนิดหนึ่งว่าเราควรจะมีเฟรมความคิดยังไงในการที่จะเริ่มต้นการทำธุรกิจออนไลน์นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆกระโดดเข้าไปแล้วก็ เห็นเขาทำกันยังไงได้เงินตรงไหนกระโดดไป ทั่วไปหมดไม่ใช่นะครับต้องมีตัวระบบคิดนิดหนึ่งนะครับซึ่งตัวระบบคิดนี้เนี่ยเราได้กลั่นกรองมาจากคนที่ทำเงิน จากต่างประเทศนะครับกูรูต่างประเทศที่เขาสำเร็จ ที่ผมได้โค้ชมาได้ถูกโค้ชมานะครับแล้วก็ฝึกอบรมศึกษาทำความเข้าใจลงมือทำนะครับแล้วได้ผลลัพธ์ตามนั้นนะครับแล้วนำมาสกัดให้หลายๆท่านที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นว่ากรอบคิดทุกอย่างนะครับที่มือระดับโลกเขาทำกันเนี่ยเขาวางตัวระบบคิดยังไงเขาล้มเหลวอะไรมาเยอะแยะมากมายครับในการเทียบปรับให้เกิดกระบวนทัศน์วิธีการให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่ว่า ออนไลน์ใช่ไหมแล้วกระโดดเข้าไปในแพลตฟอร์มโน่นนี่นั่นแล้วก็ไปเปิดเว็บไซต์ไม่ใช่แค่นั้นมันยังไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการผมจะให้เห็นเป็นขั้นตอนนะครับเราจะเข้าสู่กระบวนการของหลักคิดก่อนนะครับ หลักการและแนวคิดก่อนนะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยการที่จะแบ่งคนให้เป็น คนที่เป็นเศรษฐีนะครับคือมีเงิน นะครับแล้วก็เพียงพอในการที่จะใช้ชีวิตในยุคหน้าแล้ว เปรียบเทียบกับคนที่ยากจนนะครับในยุคต่อไปนะครับมันจะมีแกลบที่ห่างขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าระบบเศรษฐกิจนะครับมันถูกออกแบบไว้มานานแล้วนะครับแล้วระบบทุนนิยมเข้ามาควบคุมนะครับหลายๆส่วนดังนั้นกระบวนการคิดเราต้องก้าวให้ทันนะครับต้องก้าวให้ทัน เศรษฐีกับความยากจนนะครับมันจะเป็นตัวบ่งบอก คนคนนั้นในยุคหน้านะครับดังนั้นเราต้องฝึกกันนิดหนึ่งนะครับในการที่จะทำยังไงให้ มีกรอบคิดเหมือนเศรษฐีเขามีกัน กระบวนการแรกเลยนะครับเราต้องฝึกเรื่องการสร้างวินัยหลายๆด้านนะครับหากคนปราศจากวินัยนะครับคำว่าวินัยคือเราต้องหักห้ามใจได้หากตื่นเช้าก็ต้องตื่นเช้าเวลากี่โมงก็ต้องตื่นเป๊ะตามนั้นนะครับนี่คือวินัย และวินัยนะครับเราต้องเป็นจำเป็นต้องฝึกหลายๆด้านนะครับเอาด้านการตื่นนะด้านสุขภาพด้านการกินด้านการเรียนด้านการศึกษาเห็นไหมครับมันจะเป็นวินัยหมดเลยหากเราหย่อนยานวินัยหย่อนยานนะครับเราก็จะ ไปตามอารมณ์พอไปตามอารมณ์ปุ๊บเนี่ย ธุรกิจเนี่ยนะครับมันไม่รันตามอารมณ์ มันรันตามระบบตามหลักการ principle ที่ถูกต้อง และจำเป็นต้องมีวินัยนะครับตรงนี้แหละครับที่เราต้องฝึกกันนะครับ และการมีวินัยนะครับในเรื่องของ mindset นะครับต้องเป็นโฟกัสไปด้านเดียวเลย คุณมีเป้าด้านไหนเซตเป้าตรงนั้นแล้วล็อกไปด้านนั้นเลยแล้ว mindset มันจะพุ่งตรงไปด้านนั้นเลยครับอย่าให้มันแตกเบลอออกไปนะครับมันจะไม่มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นวินัยตรงนั้นเนี่ยที่เรากำลังจะ วางระบบตัวเราเองนะครับมันจำเป็นจะต้อง ให้สอดรับแล้วก็มี mindset ด้านเดียวนะครับให้คมชัด หลังจากนั้นนะครับเราต้องมีระบบปฏิบัติการ ระบบปฏิบัติการก็เหมือนตัวหากในคอมพิวเตอร์เป็น operating system นะครับเหมือนในมือถือก็จะมีระบบ OS พวกนี้นะครับเป็นระบบปฏิบัติการที่รันตัวฮาร์ดแวร์อยู่ เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยในการที่จะสั่งการให้เราทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดผลมาเป็นลักษณะของ action และรูปกระทำออกมาผลลัพธ์ออกมา ดังนั้นตรงนี้มองไม่เห็นนะครับ หลายๆคนเนี่ย มีระบบปฏิบัติการรุ่นเก่า นะครับเป็นอาจเป็นWindows รุ่นเก่าๆนะครับพอเอาตัวใหม่ลงไปมันเด้งออกหมดเลยนะครับ เทคโนโลยีใหม่เมื่อเราใส่ลงไปบนระบบปฏิบัติการรุ่นเก่านะครับ มันจะดีดออกหมดเลย มันจะไม่รับ นะครับ ถึงรับไปในชั่วขณะหนึ่งเนี่ยมันจะดีดออกมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เราต้องเปลี่ยน framework ตรงนี้กันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือพื้นฐานคนคนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนมั่นคงนะครับ มั่นใจแล้วไม่โลเลหลาะแหละนะครับ เดี๋ยวพอข้อมูลตรงนี้มาก็เอาเฮไปทางนี้นี่ข้อมูลตรงนั้นมาก็เฮไปทางนี้ทีนะครับ รับรองว่าเข้าป่าเข้าดงไม่สำเร็จแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานที่มั่นคงเมื่อเรามีวินัย mindset ที่แน่วแน่ไปทางเดียวนะครับ แล้วก็มีระบบปฏิบัติการที่ถูกต้องนะครับ จะนำพาคนคนนั้นเข้าสู่ ความมั่งคั่งนะครับในยุคต่อไปนี้นะครับซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทั้ง ด้านต่างๆ หลายมิติเยอะมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องการตลาดเครื่องไม้เครื่องมือระบบซอฟต์แวร์ แล้วก็ระบบการทำธุรกิจก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ การเชื่อมต่อระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือที่เร็วมากยิ่งขึ้น ระบบvirtual ที่เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะทำธุรกิจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หากเราเข้าใจกระบวนทัศน์นั้นๆนะครับ อ่ะคราวนี้ผมจะให้เห็นภาพเริ่มต้นนะครับ 5 ขั้นตอนที่เข้าไปสู่ความสำเร็จเนี่ย จะวางระบบยังไงนะครับ ระดับที่ 1 เลยนะครับ ระดับที่ 1การรับรู้นะครับ ทางด้านจิตใจดูให้จบนะครับ กระบวนการตรงนี้อาจจะเข้าไปในเชิงลึกนิดนึง แต่จะทำให้น้องประสบความสำเร็จระยะยาวในการที่จะทำธุรกิจออนไลน์นะครับ และ เมื่อเราเข้าใจกระบวนการแล้วเนี่ยระวังระบบได้ถูกต้องกรอบคิดถูกต้องนะครับ เราทำธุรกิจเนี่ยมันจะทำให้เกิดเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นการรับรู้ในระดับที่1นะครับรับรู้ทางด้านจิตใจเนี่ยนะครับ เราต้องมีทำไมครับ1วัตถุประสงค์ที่ชัดเจน จะทำอะไรด้านไหนยังไงนิชไหนที่เข้าไปในโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็มีระบบกรอบคิดความเชื่อ ลองเชื่อว่าสิ่งนี้มันจะเกิด แต่หากเราทำไปตามเขาบอกนะครับ แล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์เหมือนกันแต่ไม่เชื่อเลย ไม่มีความเชื่อหลงเหลืออยู่เลยนะครับ รับรองว่าไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อ belief เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ นั่นก็คือระบบกรอบคิดนะครับ ชุดความคิดที่เชื่อมโยงกับวัตถุประสงค์ที่เราจะไป และความสามารถในการที่มองเห็นตัวเองนะครับ ความสามารถตรงนี้สำคัญนะครับ ในการที่จะเห็นรูปแบบความคิดของตัวเราเองนะครับโอ้เราเป็นคนคิดอย่างนี้เรามีรูปแบบคิดอย่างนี้เรามองตัวเราเองเป็นอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งมองไปด้านนอกทั้งหมดนะครับศึกษามองจากตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่าเรา คิดด้าน มุมมองถนัดแบบไหนยังไงเราเป็นคน persona บุคลิกยังไงอะไรยังไงนะครับความสามารถในการมองเห็นตัวเองตรงนี้สำคัญมากๆเลยต้องศึกษาทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรากฐานที่มั่นคงนะครับเราก็กำหนดตัวพื้นฐานรากฐานที่มั่นคงนะครับว่าจุดยืนเราตรงนี้มั่นคงมากๆเลยแล้วเรากำหนดวัตถุประสงค์ตรงนี้ด้วยความเชื่อชุดคิดในลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็มองเห็นแล้วความสามารถเราเป็นในลักษณะอย่างนี้กรอบคิดไปอย่างนี้นี่คือระดับที่1เราต้องทำการบ้าน นะครับระดับที่1ตรงนี้นะครับสำคัญมากแต่หลายๆคนไม่สนใจระดับนี้เลยบอกว่า ให้ทำเงินเลยไหนสมัครเว็บไหนไปทำเงินกันเลยมีไหมพรุ่งนี้ทำเงินเลยตอนนี้กำลังช็อตเงินอยู่นะครับ รับรองว่าจนยาว จนยาวยังไม่สำเร็จครับ เพราะฉะนั้นระดับที่1เราต้องรับรู้จิตใจก่อนนะครับจิตใจตรงนี้สำคัญมากๆคราวนี้จะเข้าสู่ระดับที่2โหมดที่2ตรงนี้เป็นโหมดที่ การจัดการนะครับของระดับจิตใจ การจัดการของระดับจิตใจตรงนี้นะครับ ระบบมันจะมีระบบ นะครับก็คือการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะครับมีสติมีความอย่างรู้ความคิดเป็นสิ่งที่เราต้องควบคุมนะครับให้ มีระบบคิดนะครับอย่างมีสตินะครับแล้วก็รู้จักการแก้ปัญหาตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเรื่อง problem solving นะครับหลายๆคนพอทำออนไลน์ไปแล้วพอเจอปัญหาปุ๊บอ๋อถอยเลยเลิกถอยเลยนะครับตรงนี้รับรองว่าไปทำอย่างอื่นก็ไม่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นตัว problem solving นะครับตัว critical thinking เป็นตัวบ่งบอกคนคนนั้นว่าพอเจอปัญหาแล้วเนี่ยเขารับมือจัดการได้ไหม เขามีวิธีการที่จะควบคุมตัวเองเนี่ยให้เอาชนะปัญหานั้นได้ไหม ปัญหาที่เข้ามาท้าทายนะครับมันเป็นการท้าทายว่าคุณจะเอาจริงหรือเปล่า สิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ที่คุณจะมีเงินหลักล้านผ่านโลกออนไลน์นะครับคุณเอาจริงหรือเปล่าหรือคุณทำแค่สนุกสนุกขำๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการกรองคนไปในตัวว่าใครเอาจริงนะครับและใครทำเล่นๆ เพราะฉะนั้นกระบวนการแก้ปัญหานะครับสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับมันจะมีปัญหาเข้ามาท้าทายหมดไม่ว่างานด้านไหนนะครับมีเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ การแก้ปัญหาก็เลยอยู่ปนอยู่กับเส้นทางของความสำเร็จนะครับก่อนที่สำเร็จก็ต้องแก้ปัญหาในระดับหนึ่งนะครับมากน้อยแล้วแต่ลักษณะงานนั้นๆที่เราทำนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการที่เราจำเป็นต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับการจัดลำดับความสำคัญของงานในการกำหนดเวลาก็คือ priority ในการที่จะจัดนะครับแล้วก็ เราก็ต้องรู้ว่าอันไหนเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 นะครับเพราะว่าในต่อวันเนี่ยครับมันจะมีปัจจัยเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วหากเราไม่มีทิศทางไม่มีหลักการจับยึดที่แน่นอนนะครับมันจะหลงทิศหลงทางนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นการจดจำรูปแบบแพทเทิร์นนะครับของความสำเร็จว่าทำอย่างนี้นะครับ เราจะ เข้าสู่จุดที่สำเร็จนะครับก็คือการรับรู้ที่มากกว่าปกติธรรมดาทั่วไปนะครับเหมือนเราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้โอ้ถ้าทำอย่างนี้แล้วมันก็จะเกิดเป็นลักษณะรูปแบบความสำเร็จอย่างนี้แล้วก็พัฒนาตัวนั้นขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็งานบางอย่างนะครับหาก เข้ามาแล้วเข้ามารบกวนงานหลักที่เป็น priority อยู่เป็นลำดับความสำคัญอยู่นะครับให้ปฏิเสธให้รู้จักปฏิเสธบ้างไม่ใช่ว่าโอเคโอเคหมดทำทุกอย่างหมดมันก็จะทำให้ผลลัพธ์นะครับไม่มีประสิทธิภาพและไม่สามารถที่จะประสบผลสำเร็จในระดับ2ได้นะครับและแน่นอนเราต้องมีแผนฉุกเฉินแผน backup ไว้นิดนึงนะครับว่าหากมีกระบวนการที่ ผิดไปจาก ตัวไทม์ไลน์ที่ตั้งนะครับเราจะมีตัว back plan เนี่ยยังไงในการที่จะทำให้เข้าสู่เป้าหมายนั้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ การมอบอำนาจ อะไรคือการมอบอำนาจสำคัญมากเลยในการกระจายอำนาจงานนะครับ ตอนเริ่มต้นเราสามารถที่จะ lead ขึ้นด้วยคนคนเดียวได้นะครับเมื่องานถูกจัดระบบนะครับเราจะ outsource ออกในจุดที่สำคัญสำคัญนะครับที่เราคิดว่าคนคนนั้นเนี่ย มีความถนัดในด้านนั้นนะครับและเราเข้ามาควบคุมหัวใจของตัวระบบทั้งหมด ในการควบคุม เป็นการกระจายออกแล้วก็ หากมีตรงจุดไหนที่มันเป็นจุดหัวใจสำคัญที่สุดนะครับของตัวโปรเจกต์ที่เราทำเนี่ยตรงนั้นเราต้องควบคุมนะครับแล้วก็กระจายในส่วนที่คนอื่นถนัดนะครับให้เขาทำในการที่ support เข้ามาเพื่อให้เกิดผลลัพธ์นะครับและ ที่ขาดไม่ได้ก็คือเมื่อเราสร้างตัว วิธีการคิดการจัดระบบจิตใจของเราแล้วนะครับเราก็ต้องสร้างระบบ system คือจัดระบบ ให้มันเป็นระบบให้ได้นะครับและกระบวนการทั้งหมดนี้ครับถูกเรียงร้อยมาเพื่อที่จะทำให้อยู่ในระดับที่2ภาวะจิตใจก็จะแบบตรึงจุดนั้นไว้ว่าของกระบวนการการคิดการทำงานเนี่ยควรจะเป็นยังไงนะครับและแก้ปัญหากระบวนการเนี่ยจะไม่ ล้มเลิกง่ายๆทำยังไงวิธีการนะครับมันก็จะสร้างเป็นจุดรูปแบบมากยิ่งขึ้นในระดับที่2ให้ฝึกตรงนี้นะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาศักยภาพมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเข้าสู่ความสำเร็จมันจะใกล้เข้าไปเรื่อยๆนะครับระดับที่3 ระดับที่ 3 ก็คือหลักของธุรกิจนะครับ มันจะสอดรับกับคุณค่าคือ value ของธุรกิจที่เราทำนะครับ แล้วก็ความเชื่อชุดความเชื่อนั้นนะครับ แล้วก็คุณค่ามันจะสอดคล้องกันนะครับ ในหลักของธุรกิจนะครับ มันจะทำให้เราเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นว่าในการที่จะดำเนินธุรกิจเนี่ยทำอย่างไรในการที่จะสร้างระบบธุรกิจขึ้นมานะครับ และก็ กระบวนการนะครับของตัวระบบธุรกิจเนี่ยนะครับ ให้เน้นที่กระแสเงินสดที่วิ่งเข้ามา หลายๆคนตกม้าตายตรงกระแสเงินสด cash flow ที่วิ่งเข้ามานะครับ หากไม่เพียงพอจบเลยนะครับ มันเหมือนกับเส้นเลือดที่เลี้ยงระบบ นะครับทำให้ระบบต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ เพราะฉะนั้นกระแสเงินสดนะครับ ควบคุมตรงนี้ให้ดีนะครับ โฟกัสไปตรงนี้ให้ดีนะครับ แล้วก็ ความหลงไหลนะครับ ในสิ่งนั้นๆที่เราทำ passion นะครับ จะเป็นตัว เร่งตัวที่ทำให้เราอยู่กับสิ่งนั้นๆได้มาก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 ยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ แทนที่เราจะไปตามคนนู้นคนนี้นะครับ ซึ่ง passion มันคนละคนกันนะครับ แต่ละคนก็มีลายมือลายนิ้วมือแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นจะให้เหมือนกันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นความรักความชอบอยากกินนู่นอยากกินนี่มันก็แตกต่างกันไปทั้งหมดถูกไหมครับ ดังนั้นกระบวนการเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เราต้องหานิดหนึ่งว่าเรา หลงไหลด้านไหนสิ่งไหนนะครับ passion ด้านไหน แล้วให้เน้นการทำธุรกิจระยะยาวนะครับจำไว้นะครับ ให้เน้นการทำธุรกิจระยะยาว ไม่ใช่ว่าจะไปเอาเงินระยะสั้นๆนะครับ แบบฉาบฉวย ตรงนั้นมันล้มเหลวกันมาเยอะมากแล้วนะครับ เห็นกันมาเยอะแล้วนะครับ ว่ามันไม่ใช่ผลลัพธ์วิธีการที่ถูกต้อง ดังนั้นกระบวนการในการที่จะทำให้เกิดธุรกิจระยะยาวนะครับ เป็นจุดที่สำคัญที่เราจะต้องวางระบบกันนะครับ แล้วไม่ตามฝูงคนนะครับ ส่วนมาก โอ้โห คนส่วนมากเฮไปทางนี้นะครับ ไปกันด้วยนะครับ เขาบอกว่าทำอย่างนี้ ให้ทำอย่างนี้ โอ้เฮกันไปนะครับ ยิง ad อย่างนี้ เอายิงกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องแยกย่อยนะครับ สร้างลำดับ priority สำคัญของเรานะครับ เมื่อเรามีจุดหมายปลายทางของแล้ววัตถุประสงค์ตามเลเวลที่ 1 แล้วนะครับ มีเป้าหมายที่ชัดเจน คราวนี้เราจะมีพื้นฐานที่แน่นมากๆ ใครมาดึงไปทางโน้นทางนี้มันจะไม่โยกไปโอนไปเอ็นมานะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นตัวของตัวเองและมั่นคงมากๆเลยในการที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ระยะยาวขึ้นมา และนี่ก็คือหลักธุรกิจนะครับของ ระดับที่ 3 คราวนี้ตัวรหัสของเกียรติยศ Code of Honor นะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ยินกันสักเท่าไหร่นะครับ หลายๆคนไม่คุ้นว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพนะครับ ในการที่เราจะทำธุรกิจนะครับ เราก็ต้อง โฟกัสให้ได้ว่าเราจะมุ่งไปด้านไหนเหมือนที่โค้ชทำอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นตัวระบบอัตโนมัติทำยังให้มันเกิดรายได้แบบ auto ขึ้นมาทำให้เงินแบบ auto ขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันจะดึงศาสตร์ทุกอย่างเข้ามา ทำยังไงล่ะทำให้เกิด business run แบบ auto เครื่องไม้เครื่องมืออะไรทักษะอะไรความรู้อะไรมาประกอบระบบกันเป็นยังไงทำให้เกิดระบบอัตโนมัติขึ้นมานะครับหรือบางคนอาจจะพุ่งเป้าไปที่อิสรภาพตัว freedom นะครับบอกฉันอยากจะไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะครับแล้วทำให้เกิด freedom ขึ้นมานะครับและก็ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีเวลามากยิ่งขึ้นในการที่จะทำสิ่งต่างๆนะครับและนี่ก็คือตัวหลักธุรกิจที่มันแฝงอยู่ในนั้นเหมือนกันนะครับทำให้มันเกิดการเติบโตนะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับเราต้องมีความซื่อสัตย์ นะครับความซื่อสัตย์ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่จะตรึงทุกอย่างไว้ให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับจะทำให้เกิดเวลนะครับแล้วก็เกิดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาจากผลงานของธุรกิจนั้นๆและนี่คือองค์ประกอบที่ยังขาดไม่ได้เลยนะครับที่เราจำเป็นจะต้องมีไว้นะครับในระดับที่ 3 เห็นไหมครับมันมีขั้นตอนของมันหมดเลยนะครับไม่ใช่อยู่ๆว่าพรุ่งนี้โอ้โหจะสำเร็จเลยนะครับและคนที่ออกมาโชว์ผลลัพธ์โน่นนี่นั่นเลยนะครับ บางอย่างนะครับเขาก็ยัง ไม่ได้ผ่านกระบวนการที่ เรียงร้อยอย่างเป็นลำดับขั้นตอนนะครับให้เรียงระดับ ที่ผมได้กล่าวไว้แล้วนะครับตั้งแต่ระดับที่1 2 3นะครับจะทำให้เรามั่นคงมากๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นระดับที่4มาดูระดับที่4กันนะครับ เราต้องมีวินัยแล้วล่ะนะครับวินัยเนี่ยจะเห็นว่าผมกล่าวไว้แล้วตั้งแต่ตอนต้นนะครับเป็นตัว ที่สำคัญมากๆเลยในการจะทำให้เกิด ผลลัพธ์ตามเป้าหมายนั้นนะครับดังนั้นธุรกิจเวลาเรารันแล้วเนี่ยมันจะต้องมีวินัยกำกับ นะครับวินัยของธุรกิจมีอะไรบ้างนะครับเราก็ ศึกษาเข้าไปในเรื่องการตลาด แล้วการระบบการขาย การพัฒนาสินค้าเห็นไหมครับการวิจัยพัฒนาต่อว่าเป็นยังไงนะครับระบบบัญชีระบบภาษีนะครับระบบการเงินส่วนบุคคลนะครับพวกนี้เป็นสิ่งที่เป็น ต้องมีความรู้แล้วก็สร้างวินัยนะครับในระบบธุรกิจต่างๆเพื่อที่จะตรึงเส้นทางนะครับในการที่เราเข้าสู่เป้าหมายของธุรกิจนั้นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงนะครับและนี่ก็คือระดับที่4ต้องฝึกกันนะครับเรื่องวินัยเนี่ยนะครับหากเราหละหลวมแน่นอนผลลัพธ์มันก็จะด้อยลงด้อยค่าลงนะครับและหากวินัยเราสูงนะครับผลลัพธ์มันก็จะตามมาสูงด้วยนะครับในระดับที่5ระบบกระบวนการและกลไกนะครับจะเห็นว่า ในโลกออนไลน์นะครับก็จะมีพวกกูรูต่างๆที่ออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ พยายามที่จะขายตรงจุดเรื่องเทคนิคเล็กๆน้อยๆเรื่องกลไกกระบวนการนะครับซึ่งพวกนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปทุกวันนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงไปรายเดือน ซอฟต์แวร์ตัวนี้ใช้ได้เอาเดือนหน้าใช้ไม่ได้แล้วเอามันเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องเทคนิคนะครับจะเห็นว่าเหมือน Facebook เห็นไหมครับอาจจะเปลี่ยนเป็น Metaverse หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันจะเป็นเรื่องเทคนิคโอเคนะครับเราอย่าไปติดยึดกับตรงนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องการตลาดส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมุ่งเป้าไปเรื่องเทคนิคนี้เพื่อที่ทำให้เกิดการขายเกิดขึ้นนะครับมีผลแค่ 20% แค่นั้นเองนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมาจากระดับที่ 1 ถึง 4 ที่จะทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จนะครับนั่นคือตัวคุณเอง นะครับหากตัวคุณเองไม่ถูกพัฒนานะครับจะเอาซอฟต์แวร์ระดับเทพขนาดไหนมันลงนะครับมันก็ สุดท้ายปลายทางแล้วมันเด้งออกหมดเพราะว่าระบบ operating system ระบบ Windows ยังเป็นรุ่นโบราณอยู่เลยเอาตัวใหม่ลงมันก็เด้งออกเด้งออกเด้งออกหมดซึ่ง ตรงนี้สำคัญมากๆจะเป็นเหตุผลว่าทำไมคนนี้สำเร็จทำไมคนนี้ไม่สำเร็จเพราะถูกฝึกมาไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นตัวกระบวนการหรือกลไกเนี่ยมันจะมีตัวอย่างเช่นระบบการตลาดวิดีโอนะครับก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับการสร้าง list นะครับ list ก็คือ data ของ ชื่อผู้คนที่สนใจนะครับ วิธีการมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับการวัดผล action ของผู้ใช้งานนะครับว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะลงมือกระทำในตัวระบบเพจของเราที่วางระบบ process ไว้เนี่ยยังไงบ้างนะครับมีระบบ stat ยังไงบ้างอันนี้มันเป็นซอฟต์แวร์ที่มาเช็คซึ่งมันก็เปลี่ยนไปเยอะแยะ มีหลายๆค่ายนะครับ มีหลายๆส่วนในการที่จะเข้ามาตรงนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับการสร้างเนื้อหาคอนเทนต์เนี่ย มันก็ dynamic ครับมีเปลี่ยนแปลงไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็การสร้างกลุ่มผู้ติดตามเทคนิควิธีการต่างๆเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับการบริหารจัดการส่วนบุคคลนะครับตรงนี้เราก็ต้องเมื่อคนเข้ามาใน community แล้วการบริหารจัดการก็ต้องใช้ซอฟต์แวร์บริหารจัดการนะครับมันก็จะมีอีกนะครับซึ่งกระบวนการพวกนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เขา มาขายกันนะครับในโลกออนไลน์นะครับซึ่งจริงๆแล้วหากไปพุ่งเป้าระดับที่5เลยนะครับมันจะล้มเหลวไม่มีระดับที่1ถึง4นะครับ fail แน่นอนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการสร้างวัฒนธรรมของกลุ่มนะครับตัว culture นะครับเมื่อคนที่ติดตามเข้ามาแล้วเรากำหนด niche ของตัว product ที่เราจะทำตัว digital product อะไรที่เราจะทำนะครับ สร้างตัว วัฒนธรรมขององค์กรขึ้นมาในกลุ่มของเรานะครับมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เขาเหล่านั้นนะครับตรึงติดอยู่ตรงตัวระบบตัวกลุ่มของเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็โครงสร้างของราคากับผลตอบแทนจะเป็นตัวขับเคลื่อนตัวระบบครับ ผลตอบแทนก็คือตัว อาจจะเป็นตัวคอมมิชชั่นหรือตัว price ราคานะครับที่จะทำให้เกิดการ win-win กันทั้งสองฝ่ายสำหรับผู้ที่เข้ามาใน community และผู้ที่ได้ประโยชน์นะครับทั้งสองส่วนก็สามารถที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ได้เม็ดเงิน กันทั่วหน้านะครับในการที่จะทำให้เกิด ผลลัพธ์ทางด้าน value สูงมากยิ่งขึ้น คราวนี้การใช้เครื่องมือมันก็จะมาเปลี่ยนแปลงไปตามพลวัตของเครื่องมือต่างๆนะครับในการที่จะทำให้เกิดเม็ดเงินขึ้นมาซึ่งวันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงใช้เครื่องมือนี้ได้นะครับในอีก3 สัปดาห์ข้างหน้าเครื่องมืออาจจะมีตัวใหม่เข้ามานะครับมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงจุดนี้เป็นกลไก เป็นระบบ process ในระดับที่5นะครับและเราจำเป็นต้องมีคือระดับที่1ถึง4ต้องฝึกกันก่อนในระดับที่1ถึง4นะครับและนี่ก็คือกระบวนการในการที่จะสร้างตัวระบบ กรอบธุรกิจขึ้นมานะครับในการที่จะทำให้เกิดตรงนี้ ขึ้นมาได้นะครับต้องฝึกกันนะครับเรามีระบบการคิดระบบฝึกตรงนี้นะครับว่าจะทำเงินเม็ดเงินได้ยังไงนะครับเข้ามาที่ Line@ พิทักษ์ AI พิมพ์ AI นะครับระบบมันจะมี2ส่วนในการที่จะสร้างตัวระบบจากต่างประเทศและในประเทศนะครับหากใครที่ไม่ต้องการปรากฏหน้าออกสื่อนะครับก็จะมีระบบ faceless นะครับเป็นระบบ task ที่สร้างตัว channel ของต่างประเทศแล้วดึงเม็ดเงิน affiliate เข้ามาทำยังไงให้มันต่อเนื่องแบบ auto เข้ามา อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นระบบ BAS BAS นั่นก็คือตัวแบรนด์ของเราที่เราสร้างแบรนด์ของเราขึ้นมาแล้วตรึงผู้คนให้เข้ามาอยู่ในตัว community ซึ่งตรงนี้เราจำเป็นจะต้องฝึกทักษะ skill กันนิดนึงในการที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ตรงนั้นออกมานะครับแล้วก็เมื่อคนเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจระยะยาวล่ะยาวมากกว่าที่ เราไม่แสดงอะไรออกมาเลยเพราะเรามีตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วนะครับเหมือนมีบัตรประชาชนมีสิ่งที่ผู้คนจับต้องได้และสามารถสัมผัส touch ตรงนั้นได้นะครับเราฝึกกัน2ส่วนเลยครับทั้งระบบ Task และระบบ BAS สองส่วนนี้จะถูกเชื่อมต่อ integrate เข้าหากันในการที่ทำให้เกิดธุรกิจระยะยาวจะเห็นว่าเราจะฝึกทั้ง skill นะครับเรื่อง mindset นะครับกระบวนการตั้งแต่ระดับที่1ถึงระดับที่5เนี่ยนะครับรวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมันอะไรบ้างล่ะในการที่จะทำให้เกิดธุรกิจระยะยาวได้นะครับและนี่ตัวนี้พิสูจมาแล้วว่าผู้คนที่เขา ถูกฝึกนะครับระดับโลกที่สร้างเงินหลักล้านขึ้นมาเนี่ยเขาใช้วิธีการในลักษณะเดียวกันนะครับวันนี้ก็ จะทำให้หลายๆส่วนนะครับถูกเชื่อมต่อ กรอบคิดกระบวนการคิดได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น ผมพิทักษ์ AI นะครับโค้ชต้นต้องขอให้ทุกคนนะครับได้ฝึกกระบวนการต่างๆที่ได้เห็นภาพไปแล้วนะครับ ลงมือทำจริงๆนะครับ และยังสงสัยก็เข้ามาที่ Line @pitakai พิมพ์ AI นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆ แล้วก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางนะครับ สงสัยยังไงเข้ามาที่ Line @pitakai พิมพ์ AI ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ